สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารู้จักนะครับ FISFPays กันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า SFpays คืออะไรนะครับ SFpays นะครับคือระบบแฟรนไชส์เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับที่ตอบโจทย์ลูกค้าในยุคสมัยใหม่นะครับด้วยระบบบริการที่ทันสมัยและมั่นคงนะครับ เราใส่ใจนะครับในความสะดวกสบายประหยัดเวลาประหยัดการเดินทางของทุกท่าน ให้ใช้บริการของเราอย่างสบายใจนะครับ ลดความยุ่งยากซับซ้อน ให้มากที่สุด เพื่อมีเวลาให้กับคนพิเศษนะครับสำหรับคุณมากขึ้นนะครับ สำหรับการสมัครนะครับ เปิดระบบส่วนบุคคลนะครับของคุณก็เริ่มต้นเพียง 500 บาทนะครับ เพื่อรับกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พร้อมใช้บริการนะครับ มีบริการและส่วนลดต่างๆ มากมายนะครับ อาทิเช่น การเติมเงินมือถือทุกเครือข่ายนะครับชำระค่าสาธารณูปโภคกว่า 70 รายการ บัตรเติมเกมออนไลน์ และก็การส่ง SMS นะครับ นี่นะครับเป็นสถานที่ตั้งนะครับของบริษัท SFpays นะครับ ซึ่งตั้งอยู่นะครับที่ 120 นะครับทับ70 ถนนเสรีไทย 49/1 แขวงคลองกลุ่ม เขตบึงกลุ่มนะครับ กรุงเทพมหานคร อันนี้เป็นแผนที่นะครับจากใน Google นะครับผมของบริษัท อันนี้เป็นโฉมหน้านะครับของท่านประธานนะครับ บริษัท FISFpays นะครับ คุณชาญณรงค์นะครับ โพงาม ก็อันนี้เป็นเอกสารนะครับ ประกอบการจดทะเบียนของบริษัทนะครับ ซึ่งนะครับอันนี้เป็น เอกสารนะครับที่จดกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ ชื่อบริษัทที่ใช้จดนะครับ บริษัท SFpays จำกัดนะครับ ก็มีกรรมการของบริษัท1คนนะครับ คือท่านประธานชาญณรงค์โพงามนะครับ แล้วก็ทุนที่ใช้จดทะเบียนนะครับ ทั้งหมด 1 ล้านบาทนะครับ จะเห็นว่าสำนักงานใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่ 120/7 หมู่ 4 แขวงคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเอกสารนะครับ ใบสำคัญแสดงการจด ห้างหุ้นส่วนนะครับขออภัย จดนะครับณสำนักงาน ทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทกรุงเทพมหานครนะครับผม ก็อันนี้นะครับเป็นบริการนะครับของทางบริษัทนะครับ เติมเงินมือถือเติมเกมมีส่วนลดนะครับ เติมเงิน AIS 3G One to Call นะครับลด 3.5% Happy นะครับลด 3.5% เช่นกัน To Move นะครับลด 6.5 และ To Move S นะครับลด 5% จะเห็นนะครับหลายคนนะครับ เด็กๆหลายคนอาจจะชอบเล่นเกมนะครับ ก็เราก็ยังมีนะครับ A-Cash นะครับลด 7% Cooking Card นะครับลด 7% เหมือนกัน Winner ออนไลน์ก็ 7% นะครับ แล้วก็เป็น SNP SNF Pass นะครับ ก็ลด 7% เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับคือบริการชำระค่าสาธารณูบริโภคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าโทรศัพท์พื้นฐาน ค่าโทรศัพท์มือถือที่เป็นรายเดือนนะครับ ค่าชำระค่าสินเชื่อต่างๆ และเบี้ยประกันชีวิตเป็นต้นนะครับผม